สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประจำวันอังคารที่ 6 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 กับผมนายพีระเดช ซุยกระเดือง จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่น จากแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับก็จะเห็นว่ามีตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับ ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะครับก็สิเฮ็ดให้ในตอนกลางวันนะครับก็สิมีอากาศร้อนเกิดขึ้นได้หลายพื้นที่นะครับอากาศร้อนก็คืออุณหภูมิ 35 องศาเซลเซียสขึ้นไปนะครับก็มี 35 36 37 องศาเซลเซียสได้ในตอนกลางวันนะครับส่วน ในตอน เช้าๆนะครับก็ยังคงมีอากาศเย็นๆหนาวๆได้โดยเฉพาะทางจังหวัดเลยนะครับก็ยังคงมีอากาศหนาวเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้ามาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมนะครับเมฆที่ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามื้อนี้ ค่อนข้างจะน้อยท้องฟ้าโปร่งนะครับเมฆที่ปกคลุมส่วนหลายพุ่นล่ะครับเป็นเมฆชั้นบนนะครับก็เลยเฮ็ดให้บ่ได้มีเมฆมาปกคลุม แสงอาทิตย์นะครับแสงอาทิตย์ก็ส่องลงมาได้หลายก็เลยเฮ็ดให้ตอนบ่ายๆนะครับอุณหภูมิก็สิสูงมีอากาศอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนในหลายพื้นที่นะครับสำหรับเรดาร์ตรวจอากาศที่ใช้ในการตรวจสอบฝนนะครับบ่ว่าจะเป็นของเรดาร์ตรวจอากาศของขอนแก่นหรือว่าเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดสกลนครก็บ่ได้ตรวจพ้อกลุ่มฝนบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับ คาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงมื้อนี้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกบางได้ในตอนเช้านะครับส่วนตอนกลางวันก็มีอากาศร้อนนะครับซึ่งคาดหมายอุณหภูมิสูงสุดตอนกลางวันคือบ่ายมื้อนี้ก็อยู่ที่ 35-37 องศาเซลเซียสอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าก็ทรงๆอยู่นะครับก็เย็นๆได้ในตอนเช้าหนาวๆได้ในตอนเช้าโดยเฉพาะทางจังหวัดเลยนะครับอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ที่ 13-21 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนยอดภูนะครับก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำสุดยอดภูอยู่ที่ 12-16 องศาเซลเซียสซึ่งจากการตรวจวัด รายงานเข้ามานะครับอุณหภูมิต่ำสุดยอดภูวัดได้ 12 องศาเซลเซียสนะครับที่อยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับก็อยู่ในเขตอากาศหนาวได้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพนะครับเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ไปนำนะครับ ซึ่งในตอนเช้าๆอากาศอาจจะเย็นๆหนาวๆ สายๆออกมาหรือว่าตอน บ่ายอุณหภูมิก็ร้อนขึ้นนะครับ ซึ่ง ผู้ที่สุขภาพร่างกายบ่แข็งแรงก็อาจจะเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดขึ้นนะครับ ส่วนบริเวณที่มีหมอกก็ขอให้พี่น้องประชาชน ระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้นำนะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะครับกลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศใหม่นะครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน